สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ ครูภู่จากบ้านครูภู่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง time out ในเด็กพิเศษ ในเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้า ว่าทำแบบไหนถึงจะเหมาะสมดี หลาย ๆ บ้านหลาย ๆ ครอบครัวเคยเล่าให้ฟัง ตอนที่มาเจอกันบอกว่าครูภู่เนี่ยน้องทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม พ่อแม่เอาน้องไป time out ด้วยแหละ time out บางทีก็ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่ จนกว่าเขาสงบลงแล้วเขาถึงจะให้เขาออกมา ก็ทำแบบนี้มาเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็เราก็ก็ก็ฟังเป็นข้อมูลนะในการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลอ่าเพื่อจะพัฒนาน้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า time out หมายถึงอะไรหลาย ๆ คนเข้าใจเนาะอ่าอย่างเช่น กีฬาวอลเลย์บอลอ่าหรืออะไรที่ที่จะเห็นบ่อยๆก็คือจะมีแบบขอเวลานอก time out ก็คือเพื่ออะไรเพื่อไปทบทวนไตร่ตรอง เพื่อให้กลับมาวางแผนได้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือแก้ไขปัญหาที่มันแบบ เฮ้ยมันแย่อยู่ให้มันดีขึ้นอ่าเช่นเดียวกันสำหรับเด็กเราก็ time out ก็หวังผลแบบนั้น เพื่อให้น้องอยู่พฤติกรรมนั้นแล้วกลับมาเป็นพฤติกรรมที่ดี เช่น พี่น้องทะเลาะกันหลาย ๆ บ้านจะมีการ time out ลูก อ่ะเข้ามุมเลยจ้าคนละสิบนาทีสิบห้านาทีบางทีนะคะอ่าหลังจากนั้นพออ่า พอครบเวลาแล้วออกมาอ่าอย่าทะเลาะกันนะแบ่งของกันอ่าเด็กก็จะพฤติกรรมดีกลับมาเลยเห็นชัดเจนอ่าหลาย ๆ คนจะบอกว่าทำแล้วได้ผลอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเด็กพิเศษของเราคือ น้องจะมีปัญหาเรื่องการรับรู้ภาษา การเข้าใจกติกาอ่าเวลาพูดออกไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบ หยุดนะ อย่าทำไม่รู้ว่าน้องแปลตรงนั้นน่ะได้หรือเปล่า คำว่าหยุด หรือเสียงดังๆคือเรียกแค่เรียกไหมเขาหันไป ไม่เห็นมีอะไรนี่ก็แม่ก็ดุอ่าแล้วเขาก็ สมมติว่าขยำข้าวเล่นข้าวขยำข้าวกระจายไปหมดเลยบอกให้หยุดอ่ะแม่แม่แต่แม่ยุ่งอยู่แม่กำลังทำอย่างอื่นอยู่แม่ก็ไม่สามารถที่จะมาจัดการเอามือออกจากของนั้นให้ลูกได้แม่ก็หงุดหงิดละตะโกนเสียงดังไม่ไหวจนสุดท้ายอ่าบูม จับไปนั่งตึ๊บ ตรงมุมเลย ไปทำเอาเลยเธอทำพฤติกรรมไม่ดีพร้อมกับเสียงดังสิ่งที่เด็กตามมาอาจจะเห็นโผล่เข้าหาแม่ร้องไห้งอแงโกรธอ่าไม่ฟังทิ้งตัวไม่รู้ว่ามือทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างอืมหรือแม้แต่กระทั่ง ไปยืน อ่าเราก็ยุกยิกยุกยิกแล้วก็ยิ้มให้แม่แล้วก็หัวเราะแม่ บางทีแม่แบบ ยังไงคะหายโกรธละก็ยิ้มกลับอ่าแสดงว่ามันไม่ได้ผลเป็นการเล่นเด็กเข้าใจว่าเล่นมากกว่า หรือ ในกรณีที่ ว่าง่าย อ่าเธอไปยืนเลยนะลูกแล้วก็หันหน้าเข้าไปผนังเลยอ่ะเด็กก็อยู่กับผนังคุยกับผนังนานจนแม่เย็นลงอ่าอาจจะใช้เวลานานกว่าห้านาทีก็ได้อ่าเย็นลงแล้วถึงเอาลูกออกมานะคะอ่าอันเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือ เด็กกลุ่มนี้ของน้องของเราคือเขา ภาษาเขามีปัญหาการรับรู้การแปลความหมาย ติดเล่นคนเดียวอ่า แปลสีหน้าท่าทางอารมณ์ของ ผู้ปกครองหรือคนอื่นยังไม่ดียังไม่ได้เลยเพราะน้องบางทีมองหน้าสบตาน้อยมากเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการ แสดงอารมณ์ของเราได้ดีขนาดนั้นอ่าถ้าเราไปทำเอาอาจจะทำให้ ส่งเสริมการเล่นคนเดียวของน้องเพิ่มขึ้นก็ได้ อ่าเด็กอาจจะแบบเข้าใจว่าเนี่ย ถ้าแม่โมโหแม่หงุดหงิด อ่าอันนี้คือเสียงดังอ่าแต่น้องตีความหมายอาจจะยังไม่ได้ว่าเนี่ยคือโมโหหงุดหงิดเสียงดังแต่ถ้าแม่เสียงดังหงุดหงิดเสียงดังเขาก็อาจจะวิ่ง วิ่งไปดูผนังวิ่งไปวิ่งมาดูผนัง อ่าอย่างเงี้ยก็ได้คือถ้าอันไหนที่ทำบ่อยๆทำซ้ำๆเด็กไม่เข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่มัน มันเป็นพฤติกรรมที่เขาไม่เหมาะสมแล้วผู้ปกครองทำโทษให้ทำเอาเพื่อให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่เขาเข้าใจผิดว่าสิ่งที่ให้ไป อมองผนังเข้าไปมุมเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีอาจจะส่งเสริมให้ลูกชอบแยกตัวไปนั่งอยู่มุมคนเดียวหรือเล่นคุยกับผนังจิ้มจิ้มของในผนังคุยอยู่คนเดียวไม่คุยกับคนมากขึ้นก็ได้อันนี้เป็นข้อควรระวังข้อคำแนะนำที่อยากจะแนะนำผู้ปกครองหลายๆคนถ้าสมมติว่ายังใช้แบบไม่ไม่รู้ว่าจะใช้ถูกไหมใช้ไม่ไม่ถูกนะลูกยังไม่เข้าใจคำสั่งไม่เข้าใจความหมายของคำเลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามถ้าเราสงสัยเรามีข้อคำถามเราทำแล้วไม่ถูกเราอย่าปล่อยอย่ายื้อเวลาไว้นานเนาะก็เข้ามาปรึกษาที่บ้านครูภู่มาพบกันค่ะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของลูกจัดการอันไหนที่ควรทำไม่ควรทำคำแนะนำที่ดีที่ถูกต้องเพื่อให้ลูกได้ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะวันนี้ครูภู่ก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องในการจัดการพฤติกรรมลูกที่เหมาะสมมาฝากเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย